เอาใจคนกำลังฟิตต้องคิดงานกันก่อนกับเล่มนี้ เครื่องมือช่วยคิดผลิตไอเดียสู่สุดยอดแผนงาน ที่มาพร้อมเทคนิคกระตุ้นความคิดที่จะเปลี่ยนสมองและร่างกายของคุณ ให้เป็นโรงงานผลิตไอเดียเจ๋งๆ โดยเขาบอกเขาว่าไอเดียและแผนงานนั้นเกิดขึ้นจาก what และ how แล้วสองอย่างนี้คืออะไร เขาขยายความไว้ว่าความฝันก็คือสิ่งที่ตัวเองปรารถนาอยากจะลงมือทำ นั่นคือ what ส่วนรูปร่างที่ทำให้เป็นความฝันนั้นกลายเป็นจริงก็คือ how ค่ะ ส่วนคำถามที่ว่าเราจะผุดไอเดียเจ๋งๆขึ้นมาได้อย่างไร ผู้เขียนกล่าวไว้ว่า ผมคิดว่าการจะเป็น idea man หรือ idea woman ได้หรือไม่นั้น ไม่ใช่พรสวรรค์แต่เป็นพรแสวง ไอเดียเกิดขึ้นได้จากสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันและการทำงานของเรา คุณสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ในทันทีโดยการรู้จักใส่ใจบ้าง รู้จักประยุกต์ดัดแปลงบ้าง และทำสิ่งเหล่านั้นให้เป็นนิสัย ไม่ว่าใครก็สามารถเป็นซามูไรยอดอัจฉริยะผู้มีไอเดียล้นเหลือได้ ในเล่มนอกจากจะทำให้คุณรู้จักวิธีคิดในการสร้างไอเดียแล้ว เขายังมีเครื่องมืออีกหลายอย่างที่จะมาเป็นตัวช่วยให้คุณ ปรุงแต่งความคิดและสร้างไอเดียได้อย่างพรั่งพรูค่ะ